รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเองก็ปฏิบัติภารกิจอยู่ในต่างประเทศได้แสดงความเสียใจกับแรงงานที่เสียชีวิตเพิ่มอีก1คนแต่ยืนยันได้ว่ารัฐบาลนั้นจะดูแลพลเมืองไทยในต่างแดนทุกคนเป็นอย่างดีและปลอดภัยตอนนี้ได้มีการสั่งการเพิ่มเติมนะครับให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปเสริมกำลังแล้วเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลทุกคนอย่างดีที่สุดครับ คุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับมีทั้งเหล่าบรรดาสื่อมวลชนนับร้อยชีวิตเลยนะครับรอเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับไม่ใช่เพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวในวันที่ 16 ตุลาคมนี้เวลาสักประมาณตี 4ก็จะมีเที่ยวบินพิเศษอีก1เที่ยวบินนะครับของเที่ยวบินของกองทัพอากาศก็จะไปรับคนไทยอีกประมาณ180 คนนะครับเดินทางกลับมาในวันนี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณนะครับคุณอรรถพลถือว่าเป็นปฐมบท
ค่ะ
15 คนแรกยังมีอีก 5,000 คน
ค่ะ
ที่รออยากจะกลับประเทศอยู่ก็อยากจะให้ช่วยเหลืออย่างทั่วถึงด้วยนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากไว้งดเหล้าเข้าพรรษาเลิกเหล้าโทร1413นะครับ
เที่ยงบันเทิงสดวันนี้ค่ะมาคุยสดๆเลยนะคะกับนุกปายค่ะที่สำคัญป้ายปายเนี่ยมีเพลงมาโชว์พร้อมควงเสาเสียงดีคะแนนณัฐนันท์มาโปรโมท7สีคอนเสิร์ต on tour ที่ศรีสะเกษด้วยนะคะ
ส่วนห้องข่าวภาคเที่ยงกลับมาส่งท้ายสัปดาห์พรุ่งนี้ 11:15 น.นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ